ถ้าเราทำที่มันเป็นตัวของตัวเองที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกว่าเราจะต้องประดิษฐ์ เราต้องสร้างหรือเราต้องแสดง มันมีความสุขเราก็เพิ่งรู้ว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คน คือการที่เราจะต้องแบบ แก้ปัญหา ได้ทุกๆอย่างในโลกนี้
สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้นะคะเดียพาทุกคนมานอกสถานที่นะคะ อาจจะดูแปลกตานิดนึง แต่ก็ดีค่ะ ได้เห็นว่ามันมีบรรยากาศต่างๆที่แปลกออกไป แล้ววันนี้มันพิเศษจริงๆ เพราะว่าเดียมีแขกรับเชิญนะคะ ที่เขามาพูด แขกรับเชิญคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่เรามองเขาจากภายนอกเนี่ยไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะภายนอกของเขาที่ทุกคนรู้จักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ character เนี่ยค่อนข้างจัดจ้าน แล้วแปลกจากข้างในจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความสุขและเป็นของเขาอย่างนี้อยู่แล้ว แต่วันนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังข้อคิดดีๆจากเขา ผู้ชายคนนี้ที่เรารู้จักเขามานานเต๋า สมชายค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต๋า ค่ะ เต๋าน้องถามหน่อยในชีวิต <laughs> เอาลงนิดนึงมันบังหน้า มีช่วงเวลาไหนที่พี่รู้สึกว่าพี่อ่ะได้อยู่กับตัวเองแบบจริงๆไหมคะ
ตลอดเวลา
อืม
เพราะว่าพี่เป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองเอาจริงทุกเวลาเลยเหรอ
ทุกเวลา
อ่า
พี่ดูแสดงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงเป็นตัวของตัวเองหมายถึงว่าได้เข้าไปอยู่กับใจตัวเองอย่างแท้จริงอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ทำงาน มันคือเวลาที่มันเป็นโลกส่วนตัวจริงๆเพราะว่าเวลาเราแสดงมันเหมือนเวลามันอยู่ในภวังค์มันเหมือน magic moment แล้วทุกคนก็จะถามว่าเฮ้ยพี่ แม่งแบบแม่งดีมากคือมันเหมือนแบบ วันนั้นเนี่ยที่เราทำณเวลานั้น moment นั้น มันอยู่ในภวังค์ซึ่ง เราจะรู้สึกแบบนั้นจริงๆคือมันไม่มีคนอื่นอยู่เลยมีเราอยู่คนเดียวในโลกนี้แล้วก็อย่างที่เราบอกคือเวลาที่พี่มาออกกำลังกายเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างวิ่ง marathon มันก็จะวิ่งพี่ก็วิ่งไปคนเดียววิ่ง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 แล้วมันก็จะแบบ มันจะมีแบบความคิดแบบครีเอทีฟกับตัวเองตลอดเวลาว่าเอ้ยเราวิ่งเสร็จแล้วเราจะทำอะไรงานเราจะทำนู่นนี่มันคือมันจะมีความคิด42รวมใช้เวลานานเพราะพี่วิ่งช้า
อืมอืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากบอกซึ่งมันเสริมเข้ามาในชีวิตคือ พอพี่ได้ไปแบบไตรกีฬาหรือไอรอนแมนเนี่ย พอมันทำ3อย่างเนี่ยมันเหมือนมิติใหม่ของชีวิตคือว่ายน้ำคือเราไม่ได้คิดว่ามันคือไตรกีฬาต้องทำ3อย่าง แต่พี่กำลังมองว่าเราต้องทำแบบอย่างนี้จบปุ๊บ แม่งโคตรมีความสุขเลยแล้วก็ทำอีกอย่างจบมีความสุข คืออย่างเงี้ยมันจะได้เป็น moment ใหม่ของชีวิต
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าทุกย่างก้าวที่เราใช้ชีวิตเนี่ย ถ้าเราทำที่มันเป็นตัวของตัวเองที่มันไม่ได้เกี่ยวกับความรู้สึกว่าเราจะต้องประดิษฐ์ เราต้องสร้างหรือเราต้องแสดง มันมีความสุข มันมีความสุขจริงๆมันมีความสุขจากตัวเราเองที่มันออกมาจากข้างใน พี่ว่าความสุขของมนุษย์อีกด้านหนึ่งก็คือการได้แก้ปัญหาสำเร็จนั้นสำเร็จ
อืม
คือก็ใช้ชีวิตทุกย่างก้าวให้มีความสุขเหมือนช่วงโควิด3 ปี เราก็บอกเฮ้ยเรายังมีเงินเก็บที่จะต้องแบบเอาไว้กินไว้ใช้เราไม่ได้ฟุ่มเฟือยเมียก็ทำอาหารกินแต่เราจะทำอะไร พี่ก็ออกกำลังกายก็มีเอา treadmill เข้าไปแบบ ไว้ในห้องแบบ ฟิตเนสซึ่งห้องฟิตเนสจริงๆไม่ใช่อ่ะมันคือ terrace ที่เราไม่เคยใช้มันเลยเกือบ10 ปีแล้วก็เปลี่ยนกั้นห้อง ทำกระจกแล้วก็เอา treadmill เข้าไปไว้เอา stand ของแบบว่าเทรนเนอร์จักรยานก็แล้ว เขาก็ทำอาหาร พอพี่กินข้าวอะไรเสร็จเย็นๆพี่ก็ขึ้นไปวิ่งไปปั่นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นมุมมองพี่มีความสุขในเรื่องของการทำอาหารพี่ได้ออกกำลังกายเหงื่อออกแล้วมีความสุขคือบางทีออกกำลังกายก่อนไปทำงานก็ขอวิ่งสัก5 โล4 โล 5 โลเพื่อที่ออกไปทำงานแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ งานที่เราทำมีคุณภาพเพราะว่ามัน fresh แล้วมีคนถามหลายคนถามว่า จริงๆแล้วแบบเราอายุจะ50แล้วปีหน้ามกราเนี่ย แล้วทำไมแบบหน้าใสเฮ้ยมันเป็นคำชมที่ดีนะรู้สึกดี
ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบผมขอโทษนะฮะไม่ได้แบบ anti หรืออะไรคือเราไม่ได้ทำศัลยกรรมไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับฉีดหน้าทำนู่นนี่แต่เรามีความสุขจากข้างในแล้วแบบพอเราได้ออกกำลังกายแล้วอย่างที่บอกมีความสุขจากข้างในแล้วมันออกมา ทางสีหน้ารูปร่างหน้าตาผมว่ามันสิ่งที่ดีเพราะว่า พอคนชมแล้วเฮ้ยมันดีว่ะแต่คนด่าต่อหน้าไม่กล้าหรอก แม่งน่ามีเรื่องไง
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจเย็น
ทำไมขึ้นง่ายวะ
ไม่มีใครพัก
อันนี้ก็ความสุขของพี่อีกอย่าง
ไม่มี <laughs> ได้แกล้งได้แกล้งใช่ไหม
ไม่เป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงที่แบบคือจริงๆแล้วแบบ ถ้าเรามองเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเข้ามาในชีวิตแต่ละวัน เราต้องทำให้มีความสุขต่อให้มันมีปัญหา การที่คุณแก้ปัญหาได้ อันนี้คือความสุขอย่างแท้จริงอีกแบบนึง เราก็เพิ่งรู้ว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คน คือการที่เราจะต้องแบบ แก้ปัญหา ได้ทุกๆอย่างในโลกนี้แต่ในมุมของเรา เราจะไม่ได้ยุ่งกับมุมการเลี้ยงลูกของคนอื่น เหมือนกันมุมการเลี้ยงลูกของพี่เนี่ยเราก็จะมีมุมของเรา ทุกคนเนี่ยคือดีที่สุด และถูกทั้งหมดด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นหนูควรมีลูก
ฮะ
ต้องหาผัวก่อน
อ๋อใช่ใช่ก่อนอื่นต้องมีก่อนนะคะ
กำลังจะดีอยู่แล้ว
นี่ กำลังจะดีนี่ดี
พี่ขอกินก่อนได้ไหมพี่หิวแล้ว
ได้เนี่ย
เนี่ยความสุขของพี่เนี่ยกำลังจะหายไปถ้าหนูยังถ่ายต่อ
โอเคมาดูความสุขของพี่เต๋านะคะนี่ละการเลี้ยงครอบครัวระหว่างเขาและคุณภรรยาของเขา
พอถอดแว่นเป็นอีกคนละ
<laughs> นี่ค่ะภรรยา
อันนี้เมียผมเองครับ
ครับผม ป้อนหน่อยป้อนหน่อย ป้อนป้อนกันหน่อย โอ้โห
โอ้ ทำบอกทำแบบโนเน่หน่อยเนี่ย
นี่แหละค่ะเป็นข้อคิดของพี่เต๋านะคะ ซึ่งเดียเห็นด้วยมากๆ พี่เต๋าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่นั่งสมาธินะคะ หรือว่าตั้งใจที่อยากจะยกระดับจิตใจของตัวเองแบบจริงจัง แต่วิธีของเขาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการ enjoy กับทุก moment ในชีวิตจริงๆ ไม่ว่าเขาจะเลี้ยงลูก ไม่ว่าเขาจะทำงาน หรือแม้กระทั่งเขามาวิ่ง หรือว่ามาไตรกีฬา ทุกอย่างในชีวิตของพี่เต๋าอะค่ะ ที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันสอนอะไรเราได้มาก เพราะว่าเขาอะเหมือนกับพยายามที่จะใส่ใจไปกับทุก moment ของมัน แล้วก็มีสติกับทุกการกระทำนะคะ คือพี่เต๋าบอกเลยว่าต่อให้ชีวิตมีปัญหาเข้ามา คือเดียเชื่อว่าทุกคนก็มีปัญหาในชีวิตแตกต่างกันไป พี่เต๋าเองเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นคนที่มีความสุข โอ้โห ถ่ายละครชีวิตดีไม่มีอะไร แต่จริงๆเขาก็พูดนะคะ อย่างที่ทุกคนได้ยินไปนะคะ ว่าชีวิตเรามันก็มีปัญหาแหละ แต่พอมีปัญหาเข้ามาก็แค่แก้มัน นี่คือแนวคิดของคนที่เขาอะมองทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ปัญหามีก็แค่แก้มัน อย่าไปมองว่ามันปัญหามันเป็นเรื่องใหญ่ มองให้มันวิธีแก้ปัญหาแล้วปัญหามันจะกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว แล้วก็ที่สำคัญ enjoy กับทุกโมเมนต์ในชีวิต เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นมากกว่าความทุกข์ค่ะ